สวัสดีครับผม บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พามาดูการ ทำโรงรถครับผมวันนี้ ทำโรงรถจอดคันโน้นคันเล็กคันโน้นนะฮะแล้วก็คันนี้อีกคันคันคันก่อนนะครับ นี่แผงโซลาร์เซลล์น้อยนะครับแปดสิบวัตต์ใช้ปั๊มดูดขึ้นมาให้ช่างผสมปูนทางนี้ครับผม จะได้ไม่ต้องตักน้ำไกลนะฮะ นี่ใส่ถังตรงนี้นะฮะทำงานตามแดดครับแดดออน มันก็หยุดไปนะฮะเติมไปตรงนี้ สถานที่ทำครับผมนะครับอยู่ฝั่ง ทางเข้าเลยทางขึ้นเลยนะฮะ ทางนี้ก็ไป ไปเล้าไก่นะครับไปเล้าไก่นะฮะอันนี้น้ำทำงาน ปั๊มทำงานแล้วครับนะดูดขึ้นมาจากสระเอานะฮะ มาผสมปูน นี่แม่นั่งกินขนมครับ เมื่อวาน ช่างมาเทลีนครับผมนะครับช่างก็เป็นพิระนะครับวิถีบ้านๆ Channel พี่แซมนะฮะ แล้วก็พี่ชัยอีกหนึ่งคนนะครับ วันนี้เสาหกต้นนะจะทำห้องเก็บของด้วยนะครับโรงรถและห้องเก็บของด้วยนะครับเมื่อวานเทลีนเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็มายกได้เลยนะเทลีนใส่ปูนปรับระดับเรียบร้อย นะครับ อานาเสาเอกมั้ย อานุเนาะ เนี่ยครับจอดสองคันนะครับซ้อนกันอ่า เรียงกันครับแล้วก็ฝั่งนั้นจะเป็นห้องเก็บของ หกต้นผมใช้หน้าสี่นะครับไม่ใหญ่มากนะครับเพราะว่าเป็นโรงรถแล้วก็ คานต่างๆนี้ใช้หน้าสามหมดนะครับ ตั้งเลยตั้ง ไหนจับ
หัวโหจืดรอบเนาะ
อ่ะก็ รอบนี้นะครับได้โครงสร้างเท่านี้นะครับแต่ก็เหล็กก็ยังเหลืออยู่แต่ว่าผมแพลนทำแค่นี้ก่อนนะฮะรอบต่อไปจะ ขึ้นแปแล้วก็มุงหลังคานะครับแต่อันนี้ประมาณอีกสัก ดูงบเรื่อยๆครับทำตามงบอันนี้ ตอนนี้ก็ถือว่าแบบโอ้ดีมากแล้วนะครับงบประมาณตรงนี้หมื่นกว่าแล้วนะฮะเสาซื้อมาเก้านะแต่ว่าใช้จริงๆแค่หกนะครับอันนี้เก็บไว้ต่อเติมห้องน้ำที่บ้านในตัวบ้านใช้หกต้นนะครับ หกต้นมันจะมี ที่จอดรถเนี่ยความกว้างเนี่ยห้าเมตรห้าสิบคูณห้าเมตรห้าสิบนะครับความกว้างเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะห้าเมตรห้าสิบคูณห้าเมตรอ่ะห้าเมตรยี่สิบคูณห้าเมตรยี่สิบนะครับส่วนตรงนี้เป็นห้องทำงานห้องเก็บของเนี่ยสามเมตรยี่สิบ เอ่อคูณเท่าไหร่ประมาณอันนี้จำไม่ได้กี่เมตรนะฮะ ไป อยู่ อันน้อยเนาะตอนตอนน้อยนะห้าเมตรเนาะเออยาวห้าเมตรยี่สิบตัวนี้สามเมตรยี่สิบครับ อ่าก็เป็นทั้งห้องเก็บของแล้วก็ห้องประกอบงานห้อง ทำงานของผมนะครับแล้วก็ จะทำให้สามารถที่จะ เอ่อเข้ามานอนได้นะครับห้องนี้จะห้องเก็บของจะตีฝ้านะครับจะตีฝ้าแผ่นเรียบปิดหมดเลยแล้วก็ มีประตู มีประตูหน้าต่างปกตินะครับไว้ทำงานนะฮะแต่ว่าใน การทำครั้งนี้ก็คือผมจะมุงหลังคาให้ได้แล้วก็เอารถมาจอดก่อนนะฮะส่วนห้องเก็บของเดี๋ยวทยอยไปเรื่อยๆนะฮะอย่างน้อยให้ให้ได้ร่มก่อนนะครับในโครงสร้าง นะครับทีมงานพิระนะครับนู่นครับผม วิธีบ้านๆ Channel นะครับ มาทำ ดี ไอ วาย ครับผมไปดู งานกระถางแล้วก็งาน ส่วนงานก่อสร้างก็จะอยู่กับผมนะครับผมให้พิระมาทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พี่แซมนู่นครับผม พี่แซมก็เป็นญาติๆกันเลยครับทำงานเป็นรายวันครับจ้างรายวัน ทำงานกับบ้านหลังน้อยเนี่ยทำงาน สบายๆครับผมนะฮะ ตัวนี้เหล็กเหลือครับเหล็กใช้เป็นหน้าสามหมดเลยนะครับโครงทั้งแปรทั้ง เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ระที่พาดไปอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า คอซองตอนใช่ พาดยาวๆไป นะครับเป็นหน้าสามสามหมดเลยสามคูณหนึ่งจุดห้า นะครับ ตอนนี้ราคาขึ้นทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ ช่วงของ ของที่ราคาถูกเหมือนงานโซลาร์เซลล์เหมือนกันนะครับถ้าของบ้านหลังน้อยเนี่ย <laughs> ถ้าขอราคาถูกเนี่ยก็จะเอ่อยากหน่อยนะครับ ผม ปกติแล้วเน้นติดตั้งให้ใช้งานได้จริงครับติดตั้งตามกำลังของไฟฟ้านะครับเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะถ้าอยากได้ราคาที่ประหยัดนะฮะเราต้องศึกษาแล้วทำเองได้นะฮะตัวนี้ในเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับหลังคา เอียงแบบนี้นะครับมันหันไปทางทิศใต้พอดีเหมือนบ้านนะครับห้องเก็บของเนี่ยจะ ทำโครงสร้าง support การวางแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ support ยังไงก็คือเราเพิ่มเหล็กไปเพิ่มเหล็กค้ำไปนั่นเองนะครับให้มันเวลาเราขึ้นไปตรงนี้ครับผม อันนี้ก็คือโซนข้างบนเนี่ย จะทำให้ อนาคตอาจจะมีแผงโซลาร์เซลล์มาวางนะครับแต่จริงๆผมอยากวางด้านล่างผมทำตอม่อไว้แถวนั้นซึ่งวางแผงหมดแหละนะฮะแต่ตรงนี้มันมีต้นไม้แต่ก็ไม่ตัดหรอกครับแต่ก็เราสามารถที่วางสำหรับ ใช้ทำงานในห้องนี้อย่างเช่น ที่มันพอใช้ตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์ได้นะประมาณนี้หรือไว้ test ระบบที่แบบอินเวอร์เตอร์ตัวใหญ่ๆในอนาคตนะครับใครสนใจให้รีวิวอินเวอร์เตอร์หรือ test ระบบพวกอินเวอร์เตอร์หม้อแปลงนะครับก็ติดต่อมาได้นะนะครับเดี๋ยวจะ มี การ test ให้นะครับแล้วก็ผม test แล้วก็ใช้งานจริงแล้วก็รับติดตั้งด้วยอยู่แล้วนะครับใน บริเวณจังหวัดใกล้เคียงครับผมนะ เสาหน้าสี่ครับผมหน้าไม่ใหญ่นะครับตัวตรงนี้จะมีการก่อบล็อกขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็จอดรถสองคันจอดรถได้สองคันคัน อ่าซิตี้กับซูซูกินะฮะ นะฝั่งนี้โล่งฝั่งนี้จะทำเป็นที่ไว้วางแผง test งานนะครับถ่ายวิดีโอถ่ายคอนเทนต์ต่างๆที่ที่ผมทำช่องอยู่นั่นแหละ ใหญ่กว่าบ้านอีกนะครับนี่ใหญ่กว่าบ้านอีกเนื่องจากรถมันสองคันแล้วเรามีห้องเก็บของด้วยนะครับทำให้มันครั้งเดียวนะครับให้อยู่ด้วยกันนะฮะให้เป็นสัดส่วนมันจะได้ ไม่ต้องทำหลายรอบหลายที่นะฮะ ใครมีไอเดียการทำโรงรถอะไรก็ มาแชร์กันนะครับ งบประมาณผม ยังไม่ได้ตั้งไว้ชัดเจนนะครับว่าเท่าไหร่แต่ว่าก็ก็ทำไปเรื่อยๆจนมันเสร็จ นะฮะมันก็หลายหมื่นอยู่นะฮะก็ทำให้มันแข็งแรงและอีกอย่างมันก็ สไตล์แบบที่เราชอบแบบที่เราออกแบบไว้นะฮะข้างนี้จะมีสระน้ำอยู่แล้วเป็นสระน้ำฝั่งบ้านนะฮะเปิดประตูทำงานมาก็จะมองเห็นสระน้ำทำงานในที่นี้คือประกอบงานโซลาร์เซลล์ประกอบตู้โซลาร์เซลล์รีวิวพวก อุปกรณ์โซลาร์เซลล์จากสปอนเซอร์ต่างๆนะครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกการติดตามครับอย่าลืมมาติดตามนะครับคาดว่าจะได้มุงหลังคาประมาณหนึ่งเดือนนะครับทำตามงบไปก็มาติดตามชมดูโรงรถบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนจอดรถสองคันแล้วก็ห้องเก็บของอีกหนึ่งห้องนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ